มากันยังมากันยังสวัสดีค่ะ อากาศไม่ดีค่ะฝนลงเม็ด เห็นไหมคะ พื้นเปียกค่ะ ฝนลงเม็ด ขอบคุณนะคะ ไปเอากาแฟมาค่ะ ดื่มกาแฟใส่นม ดูท้องฟ้าค่ะ เดินรอบเดินรอบบริษัทไหมคะ พาเดินรอบโรงงาน โน่นเขาจะขึ้นไปละ เดี๋ยวรอดู ติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้ว โอ้ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone. หยุดพักเที่ยงนะคะทุกคน มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ มาดื่มกาแฟด้วยกัน ฝนตกค่ะทุกคนเห็นไหม พื้นเปียก ฝนตก ฝนลงเม็ดน่ะ ไปไหนไม่ได้ มันเปียกค่ะพี่น้อง รู้รถน้ำมันหรือรถอะไรนะคะ <laughs> ชมบรรยากาศฝนตกค่ะไปไหนไม่ได้ ฝนตกฝนตก Raining อากาศไม่ดีเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นั่งตรงนี้ดีกว่า มาคุยได้นะคะ มาพูดคุยได้นะ ทักทาย ทำงานวันแรกงานก็เยอะค่ะทุกคน ทำไส้กรอก เดินไปตรงนั้น โอ้ยฝนตก ไปดูรถลงเนื้อ ฝนตกฝนตก Hej. Er han der sidste dag i fredag? Kan det?
Hvad siger du?
Er det la sidste dag i fredag? La sidste? Hvad hedder han? La sidste i frysermand?
Ja.
Er han sidste dag i fredag?
Nej, ikke fredag. Det var i onsdags.
I onsdag?
Vi var jo ikke på arbejde i fredags. Der var det jo langfredag jo.
Nå,
Ikke?
ja, jeg glemte, at det var påske.
Ja, men det er, ja, men det er det.
Ja.
Det var sidste dag.
Okay.
Ja.
For fanden.
Så nu er det mig. Og så i næste uge starter der en ny mand, som jeg så skal være med at lære op.
Okay. Bare,
Er du og filmer, eller?
ja, bare håber, det han bliver længe.
Ja, det kunne være dejligt.
Ja.
Det kunne være dejligt.
อันนี้เนื้อนะคะทุกคนเนื้อ นี่เพื่อนทำงาน พี่เร่งคลักกลิ้งกลิ้งกลิ้ง เพื่อนหยุดทำงานนะคะ ฝนตกค่ะพี่น้องอยู่ในร่มอยู่ในร่ม มาพูดคุยกันได้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไปแล้ว อ๋อ มาจากฟรานซ์ Er det from Italy? Det ben det der, det flag der.
Hvad?
Flag der. Er det from
Han er fra
Italian?
Nej, jo. Holland.
Holland?
Holland, ja.
อ๋อ โอเค From Holland โอเค อากาศไม่ดีเลยค่ะทุกคน <laughs> ขึ้นสัก10 กว่านาทีแล้วค่ะ ดูค่ะ มืดไปหมดเลย ฝนตก ฝนตกอยู่ในร่มนะคะทุกคน ก็ ทำงานวันแรกงานก็เยอะนะคะ ทำไส้กรอก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ก็แพนะคะ เล่นเพิ่นเอิ้นแพเนาะ แพวางของ
Det ved ikke, om det er det.
แล้ว ฝนไม่เป็นใจเลยค่ะทุกคน เดินไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าฝนตก ก็จะขึ้นเวลานี้ประจำนะคะทุกคน วันธรรมดาเนาะ ขึ้น10กว่านาทีค่ะ มาพูดคุยกันได้นะคะ มาพูดคุยได้ เดินออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ ฝนตก นี่พื้นเปียกค่ะทุกคน พื้นเปียก ขอบคุณนะคะที่มาอยู่ด้วยกัน ชีวิตเมืองนอกไม่สบายเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดงาน มีงานก็ต้องรีบทำนะคะ เดี๋ยวมันสิบ่ได้ มันสิอยู่บ่ได้ค่ะ ค่าแรงค่าอะไร <laughs> ร้องไห้ทำไมคะ สู้ๆครับ <laughs> อ๋อ น้าเอ๋ สวัสดีค่ะน้าเอ๋คุณยายส้มทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ขับรถเหรอ หยุดสลายวันเลย ดูค่ะอากาศ มันน่าไปไหนมาไหนไหม ผมขับรถอยู่ พี่นั้นอ้าวขับรถขับรถมองทางค่ะมองทาง อย่าฟังเพลงมวนเกินไปเด้อ เบิ่งทางเด้อเบิ่งทางเด้อขับรถปลอดภัยค่ะ ไม่สู้ก็ต้องสู้ค่ะ มาอยู่ถึงนี่แล้ว ทำยังไงได้ ชีวิตเราก็ต้องดิ้นรนไปนะคะ ทุกคน ออกมาดูรถ ส่องเบิ่งรถ อ๋อเพิ่นเอารถขึ้นรถ เพิ่นเอารถขึ้นรถ เพิ่นเอารถขึ้นรถ แอบ <laughs> แอบอยู่ข้างในค่ะ ฝนมันตก <laughs> แอบอยู่ข้างใน โอ้ ง่วงนอนค่ะทุกคน อ่ะ อยู่นี่เด้อ นั่งหลบฝน <laughs> นั่งหลบฝนค่ะ <laughs> ฝนตก ออกมาไลฟ์ข้างนอก เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ อุ้ย เดี๋ยวก็ลงละ ขึ้นไม่นานขอบคุณนะคะนายเอ ขึ้นไม่นานค่ะ 15 นาทีก็พอแล้ววันนี้ ฝนมันตก ดูหลังคาเปียก สวัสดีค่ะ น้องวิน หรือคุณแม่น้องวินก็ไม่รู้ ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้ป้าไปจอดไว้ให้ เปิดไว้ แต่ยังไม่ได้คอมเมนต์มั้ง 3 ชั่วโมงหรือไงนี่แหละ ป้าเปิดที่ไอ้นั่น iPad เนาะ ป้าก็เลยเข้านอน ทำงานตัวเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันขึ้นมั้งไหมเวลาไปจอดทิ้งไว้ให้หลายชั่วโมงอะไม่รู้ว่าชั่วโมงมันขึ้นมั้งไหมทำงานตัวเนาะบ่มีผัวเลี้ยง <laughs> เออเดี๋ยวหาแถวนี้สักคนหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่หยุดแล้วเมื่อกี้นี่ลงเม็ด พื้นเปียก ว่าจะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ออกไป ฝนมันตกค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะเว้าคือเว้าคือนะ <laughs> อ้าวบ่เว้าคือได้จั่งใดมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงของชีวิต เดี๋ยวหาสักคนสองคนอยู่แถวเฮ็ดงานนี่ <laughs> หาเผื่อๆไว้ <laughs> เออเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็บ่มีให้หลอกแล้วพี่น้อง มีแต่มันสิหลอกเรานั่นล่ะฝรั่ง เปิดไว้ให้ครับ ส่งลูกค้าก่อน ไปไปไปลงแล้วค่ะ ไปค่ะ ลงแล้วค่ะ พาออกมาเดินตรงนี้หน่อย นี่ดูท้องฟ้าค่ะทุกคน ไปค่ะนายเอไม่ต้องจอดนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องวิน ขอบคุณนะคะนายเอ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ Thank you to everyone for watching ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมาก ๆ นะคะ ที่มาคอมเมนต์มาพูดมาคุยด้วย หรือว่ามาย้อนหลัง ก็ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ